ปังไม่ไหว อ๋อมสกาวใจงวดนี้เฮงมาก ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 229 ใบ รับทรัพย์จุกๆ ขึ้นแทนเป็นเจ้าแม่เรื่องความเฮงความปังในการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดจนหลายคนพากันอิจฉาเบาๆสำหรับดาราสาวอ๋อมสกาวใจ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าสมกับฉายาเจ้าพ่อจอมทัพ ที่ทำให้คุณแม่อ๋อมรับทรัพย์แบบฟินๆ ล่าสุดกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 งานนี้สาวอ๋อมสกาวใจก็ไม่พลาด กวาดลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวแบบจุกๆ ทั้งออนไลน์และซื้อกับแม่ค้า รวมทั้งหมด 229 ใบ คิดเป็นเงินประมาณ 458,000 บาท โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เจ้าพ่อจอมทัพกลับบ้านมาตรวจรางวัลเรียบร้อยค่ะทุกคน งวดนี้สรุปถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 07 ทั้งหมด 229 ใบ ถูกที่กองสลากพลัส 82 ใบ ถูกลอตเตอรี่จากแม่ค้า 147 ใบ รวมเป็นเงินรางวัลทั้งหมด 458,000 บาทค่ะ ขอบคุณเจ้าพ่อจอมทัพนะครับ แม่อ๋อมยิ้มแก้มแตก ขอปังทุกงวดเลยนะครับ เจ้าพ่อจอมทัพ งานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ให้ยินดีในความเฮงความปังกันอย่างล้นหลามค่ะ
ที่บ้านนะคะ ดีใจกับทุกคนด้วยนะที่ตามแม่อ๋อมนะคะ ทั้งหมดนี้ถูกรางวัลหมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตรวจที่บ้านค่ะ เย้ แล้วก็ในเว็บกองสลากพลัสด้วยนะคะ